ที่นี่ดอยผาตั้งครับ บริเวณนี้คือบริเวณ เนิน 102 เวลานี้เวลาเที่ยง เที่ยงตรงอากาศเย็นสบายครับ มีหมอกฟุ้งฟิ้งรอบๆบริเวณ ที่เห็นเนี่ย เนินผาตั้งอันนี้เนิน 104 ด้านนี้ ธรรมชาติรอบๆ เนินผาตั้งครับเนิน 102 อันนู้นด้านนู้นคือเนิน 103 บรรยากาศเย็นสบาย หมอกฟุ้งฟิ้ง หมอกนี่ก็ธรรมชาติก็จะพัดเปลี่ยนเป็นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีหมอก เดี๋ยวอากาศก็แจ่มใส เวลาอากาศแจ่มใสก็มองเห็นทิวทัศน์ประเทศลาว เนิน 102 ครับ ติดตาม ช่องสูงวัย ต้องไปเที่ยวครับ